สวัสดี FC ตอนประมาณ6โมงผมวันนี้มาเร็วหน่อยท่านผู้ชม <laughs> เร็วกว่าครึ่งชั่วโมงนะโหวันนี้มี FC ขอมานะผมว่าเหยื่อขี้ใต้มันไม่ค่อยเข้านะสำหรับแถวบ้านเขานะผมนะฮะเขาบอกว่ามันกินแต่หอยผมก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ยมันต้องใช้เหยื่อพื้นที่ผมเนี่ยฮะเหยื่อพื้นที่ก็คือหอยนะผมนี่ฮะนี่ดูท่านผู้ชมนี่ฮะมันเอาหอยมากินกันเต็มเลยเนี่ยเนี่ยฮะนี่ฮะนี่ขนาดนี้เนี่ยนี่ก็หอยครับผมเนี่ยฮะเอ้ารูอยู่เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยอ๋อเนี่ยแล้วดูเธอท่านผู้ชมดูรอยทางโอ้โห นู่นนะวิ่งไปนู่นเลย <laughs> นี่ครับผมเลยจัดนี่ฮะนี่เป็นไง เป็นไงครับนี่ฮะ นี่เจอหอยเข้าไป <laughs> เป็นไงเป็นไงเจอหอยด้วยผมแล้วก็นี่ฮะนี่ผมน้ำหอมเรียกหนูนะผมช่างสายล่านะฮะจะเป็นตัวเรียกหนูให้หนูเข้านะผมเนี่ยฮะอยู่ตรงไหนได้กินต้องมานะผมเนี่ยเดี๋ยวฉีดเข้าไปเลยนะดึงมาใกล้ๆนะนี่ ฉีดก่อนฉีดก่อนสองทีพอนะฮะชืดชืดนี่นี่ฮะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่ฮะดึงเข้าไปข้างในเหมือนเดิมนี่ดึงมาตรงกลางฮะ โอเคนี่ฮะโอ้โหทางอย่างสวยท่านผู้ชมไอ้วิ่งขึ้นวิ่งลงฮะเป็นทางแล้วผมนี่นี่ฮะ มานี่เลยนะลอดขาไปเลยนะนู่นนะออกไปนู่นเลยฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปลองดูด้วยกันเราไปลองดูในกล้องกันดูว่าช่วงที่หนูมันเข้ากรงเนี่ยมันจะเป็นไงผมอันนี้เป็นกรงจิ๋วช่างสายล่านะครับผมเอามาเปิดเป็นฤดูกาลแรกของปีนี้นะผมเนี่ยไปจัดไปดูกัน
โหเดินสะทางเป็นช่องเลยท่านผู้ชม จัดไปเดี๋ยวมันต้องมาตามทางนี่แหละเซตอย่างเงี้ยเซต ดูสิ มันจะมาทางไหน กลิ่นอะไรเนาะ กลิ่นคุ้นเคยนะเนี่ย อ้าวเฮ้ยโอ้ หอย โอ้โหชัดเจนเลยกลิ่นอย่างงี้ชัดชัดดมดมดม หอมหอมหอมจัดหอมจัดทำไงทำไง เฮ้ยนี่มันกรงสายล่านี่หวะโอ้โห เข้าดีไหมเนี่ยเอ๊ ทำไงดีโอ้ตัวบัลเลอร์บัลเลอร์ มันจะเก่งแค่ไหนเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราลองดูตัวนี้ด้วยกันว่าหนูตัวเนี้ยมันจะเก่งขนาดไหนนะฮะดูมันไปดูมันไป เราจะทำยังไงเราจะกินยังไงเพื่อไม่ให้โดนกรงเพื่อไม่ให้เราเข้าไปในกรง เราจะต้องทำให้ช่างมันเสียหน้า <laughs> ดูเฮ้ยแหกแหกเฮ้ยเจอหอยมันต้องแหกแหกเฮ้ยรูนี่เจอแล้ว เสร็จเกยเสร็จเสร็จกินหอยเข้าไปนี่ เฮ้ยกัดเหยียบสลคานเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเฮ้ยเอาไอ้ โอ้ยโคตรฉลาด ตายโอ้โห โหเสียหน้าอย่างนี้ เอ้า ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจน้ำหอมก็ติดต่อมาทางแชทเพจช่างสายล่าได้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะกลับมาจัดการมันอีกนะผม EP ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ